ค่ะดิฉันนางสวัสดิ์สินธุชาติค่ะ อยู่บ้านสังหมู่ที่หกตำบล ตำบลบึงนครอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เหตุผลที่เขาร่วมโครงการแม่ว่ามันเป็นโครงการที่ดีล่ะค่ะ ไปเบิ่งแล้ว ไปพ่อไปอบรมมาแล้ว มันเป็นโครงการที่เฮ็ดเออ มันสิช่วยเสริมสร้างรายได้ของเฮาไหมค่ะ ปกติแม่ก็ทอผ้าเฮ็ดอีหยังซื่อๆแล้วก็เฮ็ดนามันก็บ่พอสิได้ใช้หนี้แต่ว่าโครงการนี้คิดว่ามันเป็นโครงการที่ดีนะคะ ความคาดหวังคิดว่าสิได้ก็สิได้หลายอยู่ดอกค่ะ เพราะว่า เพราะว่าข้าวตอนนี้ก็บ่เป็นราคาเฮาก็ต้องหาแนวอื่นเฮ็ดเสริมแหมค่ะ ก็สิบ่แม่นแนวอื่นเฮ็ดเสริมดอกแต่ว่าเฮ็ดคิดว่าดีเลยล่ะเพราะว่ามันเป็นโครงการของรัฐบาลเพิ่นให้มาเนาะค่ะโครงการของหลวงของรอสิบเพิ่นผู้ใดอยากเฮ็ดก็ดีอะค่ะ คิดว่าต่อไปอะต้นไม้บักซิดาเฮาปลูก มันก็ต้องได้เก็บหน่วยขาย เหลือกินเฮาก็ได้ขาย ปลาเฮาเลี้ยงไว้เฮาก็สิเหลือกินเฮาก็สิได้ขาย มันก็ต้องได้หลาย มันก็เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งค่ะ อีกอย่างหนึ่งเฮาบ่ได้ลงทุนหยังทุกอย่างของทุกอย่าง หลวงเพิ่นเป็นคนให้เฮามาแหมค่ะ ถ้ามันน้อยเฮาก็ปลูกเสริมเอาเฮาก็ซื้อมาเสริมเอาเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยอะค่ะ